ยืมคลิปหน่อยนะครับคุณเบสไว้ นมนะกี่บาทก็ดูดิควาย เนี่ยกูเททิ้งแม่ง งา จะเป่าไอ้เขี้ยรอนาที เฮ้ยรู้สึกเพลียอาบน้ำเฮ้ยอากาศหนาว อะไรอยู่ด้วยเหรอกูวะ What ฮะ อ้าว what อะไรวะ ไอ้อ้วนอ้วนกูโบกนะไอ้ วิ่งหนีวิ่งหนีไอ้เหี้ยเอาเหี้ยเจ็บควาย รู้สึกเสียงสว่างคืนเฮ้ย ไม่ใช่เลย โกนย่าโกนเอ้ยกระเป๋ามึงตกอ่ะนี่เหี้ยทืบทืบสัตว์ เอา สู้ๆกันโออีก แบ่งข้าว นับจุดหมอนก็กูว่างช่วงกักตัว นับ กูว่าง นั่นนี่กวางรอหน้าบ้านกู เฮ้ยกระดูก กระดูก อ้าว อาริโอ เฮ้ยโยโอ้ปิ้วปิ้วปิ้ว กับคุณแม็ก งับแต่ว่าเล่นเกมไว้ไปได้ หอมจังเลยเฮ้ย แมวอ้วนจังเลย จัสติน ไททัน ลูกแก้วใส่หูฟัง เอาไปโอบ โอร่าเลย พูดเชี่ยอะไรนะกูไม่ได้คิด ดัก โอ้ ข้ามตัวนี้ไปเลยนะครับผมได้รีวิว เดินเบียดกันไอ้ ขอโทษครับเมตรา รีดหน่อยแค่ใช้แปรงสีฟันบีบถูเข้าไป นี่แหละถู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  ก็รีดนะโอ้ไม่ใช่ดีขาดเฮ้ยเฮ้ยขาดให้เงาวับเหมือนสีขาวๆเหมือนนมเฮ้ยไม่ใช่ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปจุ่มน้ำถูเข้าถูออก แต่ในสุดก็ไปทิ้ง มันใช้ไม่ได้ เชี่ยเทไม่ออกไอ้เชี่ยหน้ากู กูทุบแม่งอะไรกูทุบที่ตาหลิว นี่คือไข่ทั้งสี่ใบ เอ้ยไอ้เชี่ยโอ้ร้อนกูตบ เชี่ยแม่งร้อนเหมือนไข่เลยไอ้เนี่ย นี่นะถ้าจะมีอะไรดูแค่ฝั่งนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็โอ้ยก็เฮ้ยน้ำอะไรหน่อย โอ้ยเหี้ยน้ำแห้งทั้งโลก ดู หิมะนะครับอ่ะเหี้ย ตีอ่ะ เฮ้ย วัดอะไรติดหน้าเอ๊ะ อะไรดิ อ๋อไอ้เหี้ยแล้วก็วิวโตไอ้สัส ไหนใครมารูปเลย โอ้รอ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  เกี้ยว รอ นี่แหละ โอ้เยี่ยมบืนหัวเอ้ยชาวร็อกเออเอออ่ะ นี่อะไร จ่ายก็ต้ม เจ๊ดิ ทอด ป๊อแปะ ถ้าไหนอยู่เสร็จวะเนี่ย อ๋อ โอ้ ไม่แดก มาใส่ดอก โอ้ ฟี เฮ้ยโอ้ย ลอยลอยจัดต้องเฮียรถลอยได้เฮียตัวติดตัวติด โอ้ยเฮียเจ็บ ไอ้หมอย ดูตัวน้องสิ เนี่ย กราบบ๊ายบายทุกคน ขอยืมคลิปนะไม่ได้ก๊อปคลิปขอยืมคลิปหน่อย Goodbye.